ก็แจกตังค์กันป่าได้วะ ไอ้แมมได้ละไหมวะเออตัวไอ้แมมวะ
ไอ้โบ
ฮัลโหลแมม
ว่าเบอร์โบ
มึงได้ตังค์แล้วไหมกูไม่ได้ทีเด้คนอื่นก็ได้พี่กูไม่บายใจ
ต่างไรมึงเราไอ้โบที่มึงโทรมาถามกูไม่เข้าใจความว่ามึงถามต่างไร
แล้วตังค์เลือกตังค์ได้มั่งแล้วไม่กูเองยังไม่ได้ไม่รู้ให้ป่าได้
เฮ้โบอย่าไปว่างต่างเพื่อนกูเตือนประวังดีงานการเรามีต่างนี่เอาไซ
เฮ้พอตามมึงไม่ต้องแรงไรผู้ใหญ่บอกกูว่ามึงส่งชื่อแล้ว
แล้วแล้วแล้วผู้ใหญ่มาข้อกูให้ชื่อไปปานนั้นเลยโบไม่ใช่ว่างต่างเขาที
อันปันนี้เลยแม่มพอเขาตังมาให้มึงเอาไม้กูก็ได้ของมึง
อืมให้มึงทำไรไรโบกูก็พอได้ใจค่าไฟ
เห็นว่าไม่ว่างไร
มึงอย่าเล่นมากแล้วไตโบ
เออคุยเล่นทำไรกูเราแต่แม่มมึงบอกกูได้ไหมว่ามึงได้ของเบอร์ไร
เบอร์
เอาก็แจกป่าได้แล้วเห็นกูตามปีดาเด็กเดียวปีดาว่าเขาไม่ใช่แจกที
อ๋อเรื่องนั้นกูก็ไม่รู้กันโบว่าเขาจัดการงานบันเบอร์แต่ว่ากูวันได้แล้ว
ถึงมึงได้เท่าไรเว้ย
ไอ้ได้ไม่ใช่มากนี่ไม่ใช่รุดค่าไฟ
แล้วค่าไฟบ้านมึงเท่าไร
เดี๋ยวนี้ค่าไฟกูสี่พันหก
สี่พันหก <laughs> ช็อตแจกไอ้รุดค่าไฟก็เขาชิบหายเลย
แต่ตาก็แจกไอ้รุดค่าไฟกูกาตั้งตระกูล
เออแม่แม่ มึงมึงเอาตังค์เขากี่เบอร์แล้ว
ได้ สามเบอร์แล้วกู
สามเบอร์ แล้วถึงมึงกาใครไอ้แม่ม
อืมกูไม่เอาใครกูกาให้เขาทั้งสามคนนั่นแหละในบัตรเดียวเลย
อ๋อเออ ใช้วิธีมึงกันว่ากูไม่ต้องนั่งฮอกเขาอยู่ เออเออแค่นี้แหละเมียนเดี๋ยวไปพบกันนะ
เออเออแค่นี้แหละ
โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ใครเรียก ใคร
เอาสวัสดีครับน้องแมม
สวัสดีค่ะรู้จักแมมกันเหรอคะ
แล้วไม่รู้จักเบื่อมู่เราผักผัวกันเพตั้งแต่คนแก่ๆมาดู
อ๋อเราปักพวกพี่น้องกันเหรอคะ
ใช่แล้วครับพี่น้องกัน เอาสวัสดีครับ
ไหว้ใครอะคะ
แล้วแมวน้องแม่ไม้อันนี้ช่วยนะเลี้ยงยาแมวน่ารักจัง
อุ้ย ไหว้สิ้นแมวเลย
ตึงปีเทืองพวกน้องแมมไปไหนอะครับ
ไม่ใจเทืองค่ะพวกแมมชื่อทิศค่ะ
อ๋อเออชื่อทิศผมเล่งปิดลงแล้วกัน
จึงมาธุระอะไรอะคะเห็นมาถึงบ้านวันนี้
ไม่มาเยี่ยมพี่น้องนี่แหละเสียว่าคนแก่ๆที่เขาตายเป็นอีกไม่บายใจนะเห็นลูกๆหลานๆไม่ทำความรู้จักกัน
อ๋อแต่ว่าก็ไม่ไม่มีใครมาเข้าควันบอกเลยอะค่ะว่าต้องไปรู้จักคนนู้นคนนี้ ซึ่ง พี่มีธุระอะไรเลยมั้งอะค่ะพอดีตั้งตั้งตั้งกล้องไว้บนโต๊ะเนาะ
<laughs> พอดีพี่ลงเลือกตั้งทำไมนี้ไหวฟักไหวสักเบอร์กัน
ว่าแล้ว ซึ่ง เบอร์นี้เขาให้เท่าไหร่อะคะ
อะไรเท่าไรครับ
ทำไม่รู้เรื่องแล้วการนำจานค่ะเรียกว่ามีเบอร์นึงเข้ามาแล้วแล้วก็ก็ให้คนละพันกันจึงรับปากเข้าไปแล้วกัน
เดี๋ยวผมให้ว่าคะแนนจัดการให้ครับคนละพันเลย
แล้วแม่รับปากเบอร์นู้นไว้แล้วกันนะคะไม่อยากพิดคำพูด
งั้นสองพันได้ไหมครับ
สองพันนะคะ ที่บ้านนี่มีอยู่สี่คนนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่แบ่งให้ทักสองคนก็ได้ค่ะ
ห้าพัน
ห้าพัน ก็สี่คนนะว่าใจไอ้ผีเม็ดนะคะผีน้องกันนะก็หนังเล่นกันเร็วเด็กขึ้นว่าเบอร์นู้ไม่รู้อีใช่ไหมนู้ซึ่ง ถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ถ้านะต้องได้ให้ปักบอกผีน้องก่อนเลยนะหน้าได้ตึนมัดและท่าต่างต่างต่างสี่เสียง
พี่ต้องขอบคุณมากๆนะน้องแมมนะ
ค่ะไม่ปื้อค่ะซึ่งตังคอยวันไหนอะคะ
เดี๋ยวสองสามวันก่อนเลือกตั้งผมไอ้ว่าคะแนนมาที่บ้านนะ
หนังหลายวันเลยเนาะนะ แม่มก็ไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะว่าเมื่อนี้เปลี่ยนไปเลือกผักในไม้ วันนี้ไม่ได้อะค่ะตัง
งั้นเดี๋ยวผมให้เด็กมาจัดการให้วันนี้เลยครับ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวแม่มบอกวันนี้ไว้กาตั้งสี่คนเลยในใบเดียวมันเละ
ไม่ไม่ไม่ต้องกาที่อ้นกาอ้นเดียวพอน้องเดี๋ยวเดี๋ยวบัตรอีเซีย
อ๋อวันนั้นบัตรเสียเหรอคะ
ใช่ครับ อันตกลงตามนี้นะเดี๋ยวพี่ให้เด็กมาต่อเดียว
ได้ค่ะพี่น้อง
ครับขอบคุณมากน้องแมมอย่าลืมนะวันที่สิบสี่เดี๋ยวพี่ไปหาเสียงปานุก่อนนะ
สวัสดีค่ะ ได้เปล่าแล้วกู เฮ้ยพี่น้องวะ ไม่รู้ลูกใครนู้มัน ได้ตั้งใจเล่นๆแล้วเรา ซ้ำไม่ทำแล้วกับข้าวไปกินข้าวนอกบ้านวะ โอ้ว่าแก้มแดงสวยจริงเธอสวยว่าเจ้าหญิงในนิทาน
แมม
อะไร
แน่ตังที่เขาแจกเด็กว่าเห็นว่าได้ห้าพันเอาไม้กูกันพันห้าก็ยังดี
ใครบอกนี่ว่าได้ห้าพันมันเกี้ยวแล้วกูสามวัดบองงูเขาไม่ให้กูที
มึงนี่อีเลี่ยมกูแล้วแล้วนี่พี่บ่าวเพิ่งบอกมึงไม่ต้องมาลอกแกเพิ่งบอกวันนี้
เออได้แล้วแต่ไปจ่ายค่าไฟเรื่องไม่กี่บาทถึงกูพันไปลาดจ่ายชาติแล้วแต่
เฮ้มึงเอาของกูตุกทีเลือกตั้งกี่ปีกูนี่ไม่เคยได้
อ๋อมึงเอาใช่ไหมเดี๋ยวกูให้มึงจ่ายขานู่นขานี่ให้มันเลยนะภายในครอบครัวนะ
ไปไกลแล้วมึงกูก็ตังที่เขาแจกที่มึงส่งชื่อกูไม่งั้น
แล้วกูบอกว่ากูจ่ายขานู่นขานี่เม็ดแล้วกันเดียวมัน
แล้วก็กูก็ให้ตั้งห้าพันนี่กูก็ปันนาหรอก ขี้ออกว่าใจนู้นใจนี่หมดแล้ว
แรงหมากูเดี๋ยวกูให้สองร้อย
อืมแล้วตังกูเขาให้กูไอ้แม่มตั้งตังทำงานกับกูให้มึงหมดนี่ตังได้มาฟรีๆนี่ถึงของมึงก็ได้อย่างเหี่ยวของกูเลย
กูให้สองร้อยเท่านั้นแหละมึงเอาไม่เอา
กูไม่เอากูเอาปันนา
ปัญหากูไม่ให้
มึงไงไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้ ไอ้แม่ม
มึงทีบกูนะ
กูบอกแล้วว่ายายกูทนไม่ได้ไอ้แม่ม
เดี๋ยวกูไปบอกแม่กู
คำคมการเมือง
เพื่อความบันเทิงอย่าคิดมาก
นโยบายช่วยรู้
แต่ว่านู่สวยว่า
เย้ บ้านเราไม่ค่ายซิดไม่ค่ายเสี่ยง
เพียงเรียวเมเออร์ก็ได้กันเพ
นั่นนะ
อืมผ่านหน้า ห้าร้อย
ไม่เหลือกไม่กา
ผ่านหน้า
ไอ้ยาหน้าไป เย้บ้านเรากาได้สี่หัว
แม่มัวเฉยมีกระส่ง
อย่าดังแต่เพื่อเขาลงส่งๆไปก่อนเพื่อได้ตังค์
ตอนห้าเสี่ยงรู้จักสินมา
ได้เป็นขึ้นมาเอ็นมามันกับจนเย้
ตอนห้าเสี่ยงไม่ทันโทรตามก็มาถึงที
ได้เป็นไม่ถึงปีมานี้ไม่ทุกแล้วเด้
เลือกคนดีเข้าสภา
ไปขู่ห้ารัตภูมิ
ไปทำไร
เอาเสียขู่ห้าอยู่รัตภูมิละ
ปกติตีเจ็ดอ้วคำก็ข้าวนอน
คืนมาห้อนแม่มนอนตีห้าว่ารุงเย้ได้ตังค์ไหม
สิบสี่พฤษภาอย่าลืม
ไปจ่ายซิดจ่ายเสียงไปเลือกตั้งกันนะอย่าลืมนะคะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายทิศขี้ชิดชิไม้ ผู้สมัครเบอร์สองร้อยห้าสิบพรรคมั่งตะเมียเฮอยาด้านักแรง ปีนี้ ผมขอโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องนะครับให้ผมได้เข้าไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคน หากผมได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ ผมสัญญากับพ่อแม่พี่น้องว่าผมจะเข้าไปแก้กฎหมายซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของพรรคมั่งตะเมียเอ้ยอย่าด่านักเลงสี่ข้อหากผมได้ผมจะแก้ทันที ข้อที่หนึ่ง เมียคนในด่าผัวโดยไม่มีเหตุผลจำคุกตลอดชีวิต ข้อที่สอง ต้องให้เวลาผัวเจ็ดชั่วโมงต่อวันโดยแบ่งเป็นสามช่วงเวลาช่วงเช้าสองชั่วโมง ต้องให้ผัวไปนั่งร้านน้ำชากับเพื่อน ช่วงเย็นสองชั่วโมงในการออกไปเล่นบอล และที่สำคัญคือช่วงค่ำ ต้องให้เวลาผัวสามชั่วโมงในการหนังสั้นๆ จะหนังบ้านเองหรือไปหนังบ้านเพื่อนก็ได้ นโยบายเร่งด่วนข้อที่สาม หากผัวคนไหนมีความประสงค์จะเก็บต่างเองสามารถทำได้ โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากคนเป็นเมีย นโยบายข้อสุดท้ายคือข้อที่สี่หากผัวอยากมีไรตอนไหนต้องได้ และคนเป็นเมียห้ามอยู่เฉยๆต้องช่วยกันทั้งสองฝ่าย นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องนโยบายเร่งด่วนหากผมเข้าไปผมจะแก้ทันที ให้โอกาสผมนะครับพ่อแม่พี่น้องข้าวขู่ห้ากาเบอร์ร่องรอยห้าสิบทิศขี้ฉิดจิไปผักมังตะเมียเอ้ยอย่าด่านักแรงขอบคุณมากครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกคน ดิฉันนางอีแมมขี้ฉิดชิบให้ผู้สมัครสสเขตอนุรักษ์สัตว์ป่านครศรีธรรมราชปักทำไรเรื่องดาพัว วันนี้รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาพบพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเพราะแมมเองก็เป็นลูกหลานคนที่นี่เพราะแมมเกิดที่นี่นะคะ หลายคนสงสัยว่าแมมเข้ามาเล่นการเมืองทำอะไร นะคะวันนี้แมมจะบอกพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกคนว่าแมมอยากจะเข้ามาเพื่อพัฒนาบรรดาสามีให้ดีขึ้นว่าเดิมค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนค่ะ หากแมมได้เป็นซ่อซ่อนะคะสิ่งแรกที่แมมจะทำทันทีคือออกกฎหมายห้ามผัวไปไหนคนเดียวเกินรัศมียี่สิบเมตรนับจากชายคาบ้านค่ะหากเกินยี่สิบเมตรต้องพาเมียไปกัน แต่หากว่าเมียมีความจำเป็นออกไปด้วยไม่ได้ สามีต้องแขวนคอด้วยทะเบียนสมรสฉบับจริงไป กฎหมายข้อนี้นะคะแม่มออกมาเพื่อลดปัญหาสามีเจ้าชู้ค่ะ ข้อต่อไปคือห้ามผัวยอบต่างเมียหากเมียจับได้สามารถดำเนินคดีฟ้องร้องเป็นบุคคลล้มละลายและฟ้องหย่าได้ทันทีแม้ว่าต่างนั้นผัวเป็นคนทำงานมาได้ก็ตาม